ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว ก็อันนี้เป็นแอร์คุณปู่นะครับนี่แอร์ของวิมานแอร์นะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะการไม่เย็นแล้วเปลี่ยนหน้าจอให้ลูกค้าด้วยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ของเก่าเขาเป็นภาษาจีน ช่างบอยไปทิ้งไว้ไหนแล้ววะ นี่ครับ ตัวนี้ก็มาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะนี่ตัวนี้คอมเสีย นี่ครับเขาจอดไว้นาน คอมเสียเลย นี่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 ครับ ตัวนี้เป็นภาษาจีน รุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ถึงอายุเขาเขาจอดไว้นานครับ ว่าจอดไว้สามสี่ปีเขาว่าไม่ได้ใช้เลย พอเอามาใช้ปุ๊บคอมพังเลยนะครับ คอมไม่เดินนะครับเนี่ยเปลี่ยนคอมใหม่ๆดำกริบ นี่ครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดดู ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบกว่าองศานะครับสามสิบเอ็ดองศา นะนี่ครับสามสิบเอ็ดองศานะ เดี๋ยวลองเปิดดู ตอนนี้แอร์ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับนี่ไฟเข้าปกติ นี่ไฟเข้าปกติแล้วนะ เรียบร้อยรอแอร์ทำงานแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แอร์ทำงานแล้วนะนี่ หนึ่งจุดแปด นี่ครับโอเค นี่ครับเปิดที่ยี่สิบห้าองศาลมเบาสุดมาเดี๋ยวเรามาดู หน้าแอร์ว่าได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้เปลี่ยนคอมใหม่นะล้างระบบใหม่ด้วย ทำใหม่ทุกอย่างนะครับถ้าเปลี่ยนคอมต้องล้างระบบด้วยนะถ้าไม่งั้นก็ไม่เย็นอีกแหละ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วนะครับมามาดู ว่าเขาจะลงได้เท่าไหร่นะครับเปิดยี่สิบห้าองศานะ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดเขาก็จะลงได้เรื่อยๆอยู่ตอนนี้ยี่สิบห้าองศาละ อากาศร้อนมากเลยตอนนี้ รอทำความเย็นแป๊บหนึ่ง ยี่สิบสี่แล้วนะนี่ครับยังลงได้อีกนะนี่เขาเริ่มเย็นละ นี่ครับใครสนใจนะครับติดต่อช่างบอยมาได้เลยศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับหรือไม่ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยก็ปิดไปอีกหนึ่งตัวนะครับเตรียมส่งงาน นี่ครับเตรียมส่งงานนี่ครับเปลี่ยนคอมคุณปู่นะครับนี่ยังไม่ได้ประกอบเลย นี่ครับก็ประมาณนี้ล้างเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ลงมาแล้วยี่สิบสามองศามันต้องลงได้อีกนะครับ เดี๋ยวลงได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ